สิ่งแวดล้อมและป่าต้นน้ำลำธาร
แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะคะแบบฝึกหัดที่ห้า
ควบคุมการใช้ประโยชน์ที่ดินเหมาะสมและถูกต้อง รวมถึงบริหารจัดการการตลาดเพื่อสังคม
หนึ่ง โยงเส้นจับคู่คำกับภาพ
สร้างมูลค่าเพิ่มของผลผลิตของเกษตรกร
แบบฝึกหัดนี้นะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำให้ตรงกับภาพค่ะ
ตลอดห่วงโซ่ของอุปสงค์และอุปทานเพื่อให้ผู้บริโภคได้ผลผลิตที่ปลอดภัยมีคุณภาพ
ให้ความหมายของคำตรงกับภาพนะคะ อ่ะ มาดูกันที่คำแรก
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบหน้ากากอนามัยพระราชทานแก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนเพื่อใช้ป้องกันโรคโควิด
รอเอีย นอเรียน รอเรือสระเอีย นอหนูสะกดนะคะคำว่าเรียน
สิบเก้า
ตรงกับรูปภาพไหนคะ อ่า รูปภาพนี้ใช่ไหมคะก็โยงเส้นมาเลย
วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
โยงเส้นจับคู่มาเลยนะคะ
ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
คำที่สอง โบกมือ
เชิญหน้ากากอนามัยพระราชทาน
บอโอกอโบกมออือมือ
มอบแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ภาพไหนคะ
สำหรับใช้ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
นี่ภาพสุดท้ายเลยนะคะ
สองพันสิบเก้าทั้งสิบอำเภอ
โยงมาเลย คำว่าโบกมื
โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัด
อ ต่อมา
สุพรรณบุรี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
หอนออะงอหนังสออือสือ หนังสื อ
เป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยพระราชทานให้แก่ในอำเภอทั้งสิบอำเภอ
อ่ะโยงคำไปที่ภาพหนังสือเลยนะคะ
ได้แก่อำเภอดอนเจดีย์อำเภอเดิมบางนางบวชอำเภอด่านช้างอำเภอหนองหญ้าไฟ
ต่อมา หอนออาหนาหนาไม่โท
อำเภอบางปลาม้า
หน้า
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อำเภอศรีประจันอำเภอสามพี่น้อง
ภาพแรกเลยใช่ไหมคะคำว่าหน้า
อำเภอสามชุกและอำเภออู่ทอง
โยงไปเลย
เพื่อมอบให้แก่ประชาชนที่มีฐานะยากจนและขาดแคลนในพื้นที่ต่อไป
ต่อมาค่ะ ปิ่นโต ปออิ นอปิน ปินไม่เอกปิ่นตอโอโต
สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดามอบวัตถุดิบพระราชทานแก่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์
ปิ่นโต ภาพปิ่นโตนะคะอยู่ตรงนี้โยงเส้นมาเลยนะคะ
วิจัยและนวัตกรรม
<coughs> และสุดท้ายคำว่า
วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
โรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน
นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา
โรงเรียน
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา
โยงเส้นไปที่ภาพของโรงเรียนนะคะ อ่า
โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คุณหญิงสุมณฑาพรหม
เสร็จแล้ว